ครับ เอ่อ ถ้า ถ้ามีการปั่นอย่างเงี้ยนะ นะ คุณไม่เอาเวลา นะ คุณไม่เอาเวลาไปหา คดีการตายของน้องชมพู่ นะ ก็ใส่ตัวโครงสร้างเข้าไปสิ ใส่ตัวโครงสร้างสำนวนคดี สำนวนยังไง แล้วก็ปล่อยตัวเข้าไป กับผู้ที่ต้องสงสัย ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะ หรือ คดีดาราสาว แตงโมที่ว่าตกเรือ ก็ใส่โครงสร้างสนามแม่เหล็กแล้วก็หาข้อมูล แล้วก็ไปอ่านดูคนบนเรือสิ ว่าใครเป็นคนทำเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้น เมื่อไปกระตุกกลม เมื่อไปกระตุกเอ่อปากเสือ เสือมันก็กัดไม่หยุดอะนะ เอาเวลานั้น เหมือนใครดูผมผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านระบบคลื่นบางตัว สืบหาสืบเสาะในความจริง คุณเอาสิ่งที่ทำกับผมเนี่ย ไปหาคดีน้องชมพู่สิ ว่าใครเป็นคนฆ่าหรือ ทำอะไรน้องชมพู่ สอง เอ่อ เอาไปหาคดีเอ่อแตงโม เอาไปหาคดีแตงโม หรือ เอาไปหาว่าใครเป็นคนยิงเสแดงที่มีการชุมนุมกันเมื่อสมัยนั้น ว่าใครเป็นคนยิงสงสัยใครก็สร้างตัวแล้วก็ใส่ไป สร้างตัวแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไป การยิงบิ๊กโจ๊ก ผบ.ตร.ที่มีการดักยิงบิ๊กโจ๊กรองเอ่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ณ ขณะนั้นผมเห็นข่าวว่ายิง แล้วท่านสงสัยใคร ท่านก็สร้างตัวขึ้นมา แล้วก็ปล่อยหาสิ จะได้จะได้พบกับคำตอบที่แท้จริง ไม่ใช่มานั่งปั่นผมโหว่าเจ้า เล่นบทเป็นเจ้า นะ เล่นบทเป็นเจ้า เล่นบทเป็นนั่น เล่นบทเป็นพระมหากษัตริย์ แต่มีการประจานผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรม มีการแพร่คลื่นต่างๆนานาในการควบคุมคน นะผมไม่แน่ใจหรอก เพราะว่าเรื่องนี้มันมีการตายกันเกิดขึ้นนะ เพราะเรื่องนี้มันมีการตายกันเกิดขึ้น นะ แล้วคดีการตายก็ต้องถูกเรื้อขึ้นมา แล้วแต่ละคนดูผมผ่านช่องทางไหนครับ ผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมคุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน ข่มขู่คน ให้พูดเหมือนให้จำนนด้วยหลักฐาน เราลองเอาสิ่งเนี้ย ไปหาคดีเสแดง ไปหาคดีน้องชมพู่บิ๊กโจ๊กการกราดยิงที่โคราช การตายที่หนองบัวลำพู คดีน้องชมพู่ คดีดาราสาวแตงโม แล้วท่านจะพบคำตอบ เพราะมีคนไม่ยอม ใครได้รับข้อมูลรูปแบบรูปแบบไหน ใครดูผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆ มีการทำแอปสลับแอปต่างๆนานา และมีการข่มขู่รีดเงินผม จะให้ผมนั้นเป็นเป็นหน่วยสืบลับ ทำกูมามากพอละ พอ bye bye นะฮะ ทำกูมามากพอ bye bye นะฮะ